ยังมีอยู่จริงใช่ไหม คนรักที่ไม่หลอกกัน ยังมีอยู่จริงใช่ไหม ความรักที่เป็นดังฝัน ฉันแค่กลัว ว่าเธอนั้นจะมองฉันเป็นทางผ่านอย่างใคร ใครที่เขาเคยเข้ามา โหยหาจนมันไม่คิดว่ารักแท้มีอยู่จริง โหยหาจนมันไม่หวังจะพบใครดีสักคน ถ้าเป็นเธอ ในวันนี้ช่วยทำให้ฉันรู้ทีว่าเธอมีความรักที่เที่ยงแท้ ไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจ ว่ารักน่ากลัวเท่าไร กี่คนที่เข้ามาดีมากมาย แต่สุดท้ายรอกันทุกที มันหมดไปแล้วทุกความรู้สึก ไม่อยากรักใครอีกวันนี้ เธอช่วยบอกกับฉันที ว่ารักเธอมีอยู่จริง